รอรอรอ เอาแล้วเข้าไปโดนทำไมล่ะนั้นน่ะ เฮ้ย เอาเข้าไปโดนเฉยคนหรือบอทวะเนี่ย เอาอ๋อนึกว่าจะเข้าไปโดน ชาร์จ แล้วก็ซัดไป เฮ้ยทีมเราได้เว้ย เฮ้ยบวกความแรงเว้ย เออ เรียบหาย เอ้ยล่วงมาในน้ำอีกแล้ว โอ้โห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  เอาขึ้นไปโดน ขึ้นไปโดนเองเฉย โอ้ยทำไมไปโดนน้ำอย่างเดียวเลยวะ เดินยังไงวะ เอาเบิ้ล เอา มันใช้อันนี้ตีได้ด้วยเว้ย เอา อ๋อ เอาเอาเอา เอาชนะเว้ยชนะแบบงง เออ ชนะแบบงงๆนี่เก้ เก้